สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ CHM หลายๆคนที่เป็นนักตกปลาและซื้ออุปกรณ์แพงๆนะฮะ ปัญหากวนใจสิ่งแรกเลยก็คือการดูแลรักษารอกยังไงให้มันไม่เป็นรอยนะฮะ ผมเคยแชร์วิธีที่ผมถ่ายใช้มาก่อนก็คือการหุ้มฟิล์มนะฮะ แต่วิธีการนั้นมันจะยากนิดนึงตรงที่มันจะต้องตัดด้วยมีดคัตเตอร์ ซึ่งถ้ามีดคัตเตอร์แม่งคมมากๆเนี่ยก็มีโอกาสเข้าเนื้อรอกนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่เชี่ยวชาญก็มีโอกาสที่จะติดไม่ได้นะครับ ก็จะยากนิดนึงนะฮะ แล้วก็เลยลองไป searching ใน Google ใน นะฮะ ก็เห็นทางญี่ปุ่นเขามีแบบ แบบที่ตัดมาแล้วนะครับ ซึ่ง ประเทศอื่นก็คงมีแหละนะฮะ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่น อย่างอินโดมาเลเนี่ยที่เขามีวัสดุอุปกรณ์หลายๆยี่ห้อเข้าไปในบ้านเขาค่อนข้างเยอะกว่าบ้านเรา ก็น่าจะมีสติกเกอร์กันรอยแบบนั้นออกมาเยอะแล้วนะครับ บ้านเราก็เพิ่งมามีนะฮะ โดย ร้าน Pinto Wat นั่นเองที่เขาทำคลิกเสียงปลาลากนั่นเองนะฮะ นี่อันนี้ก็ติดนะคลิกเสียงปลาลาก แต่ผมไม่รีวิวนะ เพราะว่าอยากรีบใช้ก็เลยไม่ได้แกะออกมานะครับ ไม่เลยแกะออกมารีวิวให้ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าที่จะมารีวิวก็คือเรื่องของติดฟิล์มนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมติดแบบเก่าเนาะ แบบนั้นมันก็ยุ่งยากวุ่นวาย แต่แบบใหม่เนี่ยของ Pinto Wat เขาจะตัดมาเป็นชิ้นเลยนะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย การติดก็จะง่ายขึ้น ถ้าอยู่ในสเกลเต็มสิบให้อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า นะฮะในการติด ซึ่งมันจะง่ายขึ้นมากเลยนะครับ แต่ก็ยังต้องอาศัยความเชี่ยวชาญอยู่ดีแหละ มันก็เนาะ การติดฟิล์มอะไร มันก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเนาะ บางคนติดฟิล์มกันจกกันรอยก็ยังติดไม่เป็นเลย เพราะว่า ความถนัดไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ลอง แต่ก็ก็แต่แต่ผมว่าอันนี้มันค่อนข้างง่ายนะ แต่เอามาติดกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ว่าไปสั่งซื้อกันตรงไหนนะครับ ก็มาตัดมาเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็เราสามารถเอามาติดได้เลย สิ่งข้อดีของมันก็คือการที่มันต้องติด ถ้าเกิดว่ามันต้องติดที่ฝั่งนี้นะ มันจะติดง่ายเพราะว่ามันมาเป็นชิ้นไง มันแยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้น แต่ถ้าติดแบบใช้สติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆแล้วมาแปะ อันนี้มันต้องใช้ความชำนาญนะครับ ซึ่งผมเองก็ ติดอยู่นานเหมือนกันนะ ตอนนั้นที่ติดตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ง่ายนะฮะ ก็อันนี้ก็แนะนำนะครับของ Pinto Wat แต่ข้อเสียของมันคือเรื่องของสติกเกอร์ที่ผมแอบมองว่ามันบางไปนิดนึง ไอ้แบบที่ผมติดแบบแรกนั้น ผมติดค่อนข้างหนานะ แต่ก็ยังไม่ใช่หนาที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าติดหนาเกินไปมันจะดึงยาก มันติดยากนะครับ เราก็ติดบางลงมาหน่อย แต่ก็ยังหนากว่าของ Pinto Wat นะ มันก็ยังเป็นรอยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราวางคันบางทีคันมันหมุนเงี้ย เพราะว่าเวลาปลดปลาใช่ไหม เราวางคันพาดอะไรไว้ มันดันหมุน หมุนแล้วไอ้ตัวรอกมันดันไปครูดโดนพื้นหรือโดน อะไรสักอย่างที่มันทำให้เป็นรอยได้นะครับ ตัวนั้นก็ยังเป็นรอย อันนี้บางกว่าก็มีโอกาสเป็นรอยมากขึ้น แต่ก็ ติดเถอะ ปกป้องได้อยู่ดีนะฮะ ไม่มากก็น้อย ดีกว่ามันเป็นรอยลึกๆแล้วเสียใจแล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจไม่อยากจะใช้มันอีกนะครับ ก็แนะนำนะฮะ ส่วนการติดยากง่ายนั้นเดี๋ยวดูในวิดีโอที่ผมแทรกๆมาเนาะอาจจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ก็ยังแนะนำให้ใช้อยู่นะครับ ยังปกป้องรอกของเราเอง แล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเราเอง แล้วก็ให้มันอยู่ไปกับเรานานๆ เวลาขายต่อก็ไม่ราคาตกมากนะครับ โอเค ก็เท่านี้ฝากไว้เท่านี้สำหรับการปกป้องรอก ด้วยสติกเกอร์กันรอยของ Pinto Wat นะฮะ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์คลิปผมเยอะๆหน่อยนะครับ อ่า เนื่องจาก YouTube เขาแจ้งมาว่าคลิปผมกดคนกดไลค์น้อยอาจจะเป็นเพราะว่าวิชาการมากไปหรือว่า อาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะฮะ แต่ฝากกดไลค์หน่อย กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe ด้วยจะดีมากเลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ฝากอุดหนุนครีม The Kelp ด้วยนะครับ ก็น้ำมด มีกระจายไปเยอะๆแล้วนะ ก็หลายๆคนก็แอบซื้อใน Shopee นะครับ แล้วก็มีสั่งซื้อโดยตรงกับผมด้วยนะฮะ ก็เป็นครีมของคุณชูนะ ผมไม่ได้ผลกำไรอะไร แต่ว่าก็คือช่วยเขาขายเนื่องจากเขาไม่มีเวลาว่างทำการตลาดในตลาดผู้หญิงเขานะ เราก็มามาไหนๆก็นักตกปลาเราไม่ค่อยทาครีมไง ผมก็ เขาก็มาให้ผมทา เราก็ผิวหน้าเราก็ดีขึ้นนะ เราก็เออทุกนักตกปลาควรทาครีมบ้างอะ เอาง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าแต่เมียนักตกปลาหรอกนะฮะ นักตกปลาเองก็ควรทาครีมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะฮะ กับครีม The Kelp แล้วก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ